ก็มาพบกับคุณครูกฤชพรแสงสีนะคะ ในหัวข้อความหนาแน่นของประชากรค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ ความหนาแน่นของประชากรนะคะ หมายถึง จำนวนของสิ่งมีชีวิตชนิดเดียวกันค่ะ ต่อหน่วยพื้นที่หรือปริมาตร ดังนั้นจึงมีสูตรในการคำนวณนะคะ หลังจากจบสูตรตรงนี้นะคะ เดี๋ยวคุณครูก็จะมีโจทย์ให้เด็กๆได้ลองคำนวณนะคะ ลองเอาสูตรไปใช้นะคะ สูตรการหาความหนาแน่นของประชากรค่ะลูก เท่ากับจำนวนประชากรนะคะ ถ้าโจทย์กำหนดประชากรนะคะว่ากี่ตัวหรือกี่ต้นนะคะ เด็กๆก็เอาจำนวน ประชากรที่โจทย์กำหนดให้นะคะ เป็นตัวตั้ง หารด้วยพื้นที่หรือปริมาตรนะคะ ดังนั้นพื้นที่ค่ะ ถ้าโจทย์กำหนดนะคะ เช่นเป็นแปลงผักเป็นพื้นที่อย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเป็น พื้นที่ที่เป็นตารางเมตรก็คือความกว้าง คูณความยาวนะคะเนาะเอาจำนวนที่ ได้เนี่ยไปหารจำนวนประชากรที่โจทย์กำหนดนะคะ หรืออาจจะเป็นปริมาตรค่ะ เช่นปลาเนี่ยอาจจะอยู่ในสระนะคะเนาะอย่างปริมาตรเนี่ยก็จะมีความกว้าง ความยาวแล้วก็ความลึกนะคะ ดังนั้นเนี่ย หน่วยของเขาก็จะเป็น ตารางเมตรนะคะ ดังนั้นถ้าโจทย์กำหนดเป็นเซนติเมตรเนี่ยลูกก็จะต้องแปลงให้เป็นเมตรก่อนนะคะ ไปดูโจทย์กันเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะลองดูนะคะ โจทย์ค่ะกำหนดว่า ในแปลงผักแห่งหนึ่งนะคะ พบหนอนกระทู้แบนหนอนกระทู้แบนเนี่ยจัดเป็นสิ่งมีชีวิตนะคะ โจทย์กำหนดค่ะ จำนวนประชากรมาให้ก็คือ 12 ตัวนะคะ ต่อไปค่ะ ซึ่งแปลงผักมีความกว้าง 1 เมตร ยาว 3 เมตร อันนี้เป็น พื้นที่นะคะ ซึ่ง เขาให้หาความหนาแน่นของประชากรของหนอนกระทู้นะคะ คุณครูก็จะให้เด็กๆนะคะได้ลองนะคะทำโจทย์นี้นะคะ แล้วก็ เช่นเดิมค่ะ เป็นกำลังใจให้กับเด็กๆที่ส่งงานนะคะ เข้าไปที่เพจนะคะ ส่งงานครูกฤชพรม6/1ถึง6/3นะคะ 20 คนแรกค่ะ ให้กำลังใจบวก1นะคะ ฝากเด็กๆช่วยกันคิดนะคะ ค่ะ เราจะได้บวก1กันหลายๆคนนะคะ ค่ะ จบไว้เท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ